เฮ้ย คนจมน้ำทุกคนคนจมน้ำใครก็ได้ช่วยคนจมน้ำหน่อย โทรเรียกคนพยานที คนจมน้ำใครทำการ CPR เป็นบ้าง
ลงไปช่วยได้บ้าง
มันจะตายแล้วนะ เร็ว
แต่ถ้าเป็นคุณจะทำยังไงครับ ขอทางหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะ CPR ให้ดูนะครับ มาเริ่ม CPR กันดีกว่า ก่อนอื่นเลย วางส้นมือไว้กลางอกคนไข้ มืออีกข้างทับไว้ แล้วล็อกศอกให้ตรงๆ เสร็จแล้วกดลงไปแรงๆ ลึกประมาณ5เซนติเมตร อย่าแหย่งนะเว้ย ไม่งั้นไม่ถึงหัวใจหรอก กดเร็วๆ ประมาณ100ครั้งต่อนาที ง่ายๆ คิดว่าเหมือนบีทแรปหรือจังหวะเพลง
Stayin' Alive.
กดไปเรื่อยๆ 30 ครั้ง พักนิดนึง แต่ถ้าใจถึงจัดเป่าปากไป2ที แต่ถ้าไม่อยากก็ไม่เป็นไร กดหน้าอกอย่างเดียวก็ช่วยได้เหมือนกัน จำไว้นะเพื่อน นี่ไม่ใช่การนวดสปา แต่นี่คือการปั๊มหัวใจ อย่าหยุดจนกว่าทีมกู้ภัยจะมาถึง เข้าใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อคลิปนี้เพื่อช่วยอีกหนึ่งชีวิตที่อาจเป็นคนที่คุณรัก